การแสดงชุดต่อไปนะครับเป็นชุดยิ่งใหญ่ของณฤทธิ์นะครับแต่ก่อนจะไปถึงการแสดงชุดนั้นนะครับณฤทธิ์ขอเปิดใจอย่างนะครับวันนี้พวกเราณฤทธิ์โชว์นะครับก็มาไกลจากหัวหินนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาเชียงใหม่นะครับรู้สึกขอบคุณท่านผู้ชมที่นั่งชมเราจนถึงวินาทีนี้ครับขอส่งให้ตัวเองด้วยครับ และ ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีนะครับคุณวราชิตนะครับที่และน้องๆทีมงานเสื้อดำนะครับที่มีเขียนมาสตันมายากลระดับโลกนะครับขอเสียงปรบมือให้ทีมงานสตาฟทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับการสั่งนะครับที่ช่วยงานนี้ได้จัดขึ้นขอบคุณสื่อมวลชนนะครับตั้งแต่วันแถลงข่าวจนถึงขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านเลย และสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่นั่งตรงนี้นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ณฤทธิ์นะครับก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะครับมีเพียงมายากลที่ผมและทีมงานตั้งใจมามอบให้นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปชมการแสดงชุดต่อไปครับ The Hammer Magic ครับ
วันนี้ทางณฤทธิ์โชว์ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะคะกำลังใจทุกท่านเป็นกำลังใจสำหรับนักแสดงนะคะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปกับนักแสดงเก็บภาพความประทับใจนะคะ
ก็ได้ข่าวจากการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ได้ข่าวจากการประชาสัมพันธ์นะครับ ว่ามีมายากล ระดับโลกครับมาโชว์ที่นี่นะครับ ก็ วันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มาชมครับ ก็บรรยากาศในการแสดงก็สนุกมากครับ ก็วันนี้สนุกจริงๆครับ ตั้งแต่ กายกรรมที่เปิดตัวมานะครับ จนถึง
ไม่นะ
จนถึงเรื่องของมายากลนะครับ ก็เป็นโชว์ที่แปลกใหม่ครับ ไม่เคยเห็นนะในเชียงใหม่ก็สนุกดีครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูนะครับ ก็เข้ามาชมมาดูกันได้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ขอเน้นว่าสนุกจริงๆครับ
สุดยอดสุดยอดค่ะ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ขอบอก
มีโชว์ไหนที่แบบ
เออทึ่งโชว์
อยากอยากจะดูอีกสักสามรอบอยาก
อยากอยากดูโชว์เลยนะ
ชอบ
วิทยุค่ะ
อืม
แปลกใจมากเลยหายได้ไงอ่ะตอนนี้มันยังอยู่ไหม
ก็ก็โชว์
<laughs> สงสัยมากเลย
โชว์ระยะใกล้อะครับส่วนใหญ่จะชอบมากเลยครับเพราะแบบว่าเป็นแบบอยู่เห็นอยู่ตามตาเลยแต่ว่าจับไม่ได้
เออ ชอบมากเลย แต่ทำอะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเป็นเป็นยังไงก็ พยายามจะจับโชว์จริงๆอยากจะจับโชว์นะแต่ว่าพยายามมองโชว์ระยะใกล้ทีไรก็ไม่เคยจับได้เลยนะก็แบบถึงมาก
จำไม่ทัน
แล้ววันนี้ได้รับอะไรบ้างครับ
ถึงมากจริงๆก็ได้รับความสนุกเต็มที่อะครับ
คุ้มค่ะซื้อตั๋วมาไม่แพงเลยค่ะคุ้มมากจริงๆห้าชั่วโมงนั่งแบบสุดยอดแป๊บเดียวเองค่ะ
ครับ ครับ คุ้มจริงๆครับ สนุกครับผ่านไปเร็วมากเลยเวลา
เร็วมาก อืม
ดีมากเลย
สนุกมาก ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นแบบโอ้ยก็มีความสามารถจริงๆเลย
งง งงมากเลยค่ะ ว่าหายไปได้ไง
เร็วมาก ทึ่ง
ใช่ ไม่เคย ไม่เคยเห็นอะไรไวขนาดนี้
ก็ประทับใจเขามากเลยค่ะ แบบ
ใช่ ความสามารถสูงค่ะ
ชอบชอบ ฉากที่ประทับใจก็จะเป็นฉากที่ ใช้เหล็กแหลมๆทิ่มแล้วก็ตัวเขา โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ อุ้ยเป็นไปได้ยังไงเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเร็วมาก เก่งมากๆเลยประทับใจค่ะ
ฉากรถค่ะ มาได้ยังไงรถคันเบ้อเริ่มเลย ตื่นเต้นมากค่ะ
พร้อมสาวสวย
อืม เยี่ยมค่ะ อึ้งคนที่ ฉากรถนะคะสำคัญมากเลย
ก็สรุปว่าถ้าสมมุติว่าวันพรุ่งนี้มีโชว์ใหม่หรือว่าอะไรที่ Amazing เนี่ยจะกลับมาดูอีกไหมครับ สมมุติว่า
ถ้ามีโอกาสจะกลับมาค่ะ จะมาจับผิดได้ได้เลยค่ะ <laughs> ทำยังไง